ตะกร้อผู้หญิงรวมกับผู้ชายนะคะ เป็นไม่ได้โชว์นะคะ เป็นเตะ รอบคัดเลือกเหมือนกันค่ะ ประเภทมือใหม่นะคะ ใครที่เป็น FC น้องดาวนะคะ
งานมีงาน
ใครที่เป็น FC น้องดาวเชียร์กันได้นะคะ ถ้าอยากดูน้องดาวเข้ารอบนะคะ มาทำการแข่งขันอีก 1วันนะคะ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ วันที่1 ถึง 5 มีนานะวัดสันเพชร มีงานนะแต่ว่าไม่ได้มีตะกร้อบอกไว้ก่อนนะไปเที่ยวกัน งานประจำปี มีตะกร้อเปล่า พอมีตะกร้อด้วย พอมีตะกร้อด้วยนะ เอาละ ครับผู้ชมต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อประเภทมือใหม่
บอกมีตะกร้อ
ของทีม
เขาบอกมี
สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้หญิงรวมกับผู้ชายผู้ชม
1-5 มีนามีงาน
รายนามผู้เล่นหมายเลข 1 คุณประการเอี่ยม
เราเรียนนี่หว่าใช่ไหม เรามีงานนี่หว่าใช่ไหม
อุไล หมายเลข3นสนลิศลาฟุ่มเฟือย
1-5 มีนามี 1-5
หมายเลข4จิตศินี
มีแต่ภาคกลาง
ชูชื่อ
แต่มี
หมายเลข6อุตสาสินทอง
ภาคกลางวันหรืออะไรไม่รู้อะ เหมือนจะตรงกับ
หมายเลข 8สลันวงเจริญ หมายเลข 9ศิรัตน์
รอ เมนนะ
ชูชื่น หมายเลข
กี่โมง
11กิตนะชูชื่น
กลางวันอ๋อกลางวัน
อ่ะ วอร์ม2 นาที น่าดูน่าดูชุดนี้
เหมือน
อีกหนึ่งคณะ
วันนี้นะใครบอกไว้แวบๆต้นเดือนมีนาเนี่ย
วันที่1ถึงวันที่5ไปเที่ยววัดสันเพชรกันนะมีตะกร้อให้ชมด้วย น่าจะเป็นทีมงานที่พ่วนจัดใช่ไหม เอาละ วัดสันเพชรนะครับไปชมตะกร้อกัน มีประเภทอะไรก็ พี่อ้วนให้ประกาศบอกเลยนะ ถ้าให้ประกาศบอกได้เลยเพราะว่า
เมื่อกี้เขานึกว่าบุ๋ย เขานึกว่ากล้องเขาเป็นอะไรอีกแล้วว่า มันเหลืองเหลืองนวลนวลอ่ะ
วัดบางช้างเหนือ 15 ถึง
หันไฟดูไฟดิ
20 แล้วก็23 24วัดห้วยภูผู้ชม
ในนี้มันเลยเป็นเหลืองเหลืองนวลนวล
แล้วก็วันที่12เดือนหน้า วัดแก้วเจริญอยู่โน่นราชบุรี25 23 24 25เดือนนี้วัดคู ธรรมสถิตอยู่โน่นสมุทรสงครามโอ้โหใครจะตามไปก็ไปนะ เอาละ
แอดมินว่าจะลงโปรแกรมให้ยังไม่ได้ลงเลยนะคะ
ไปดูไปชมกัน 28 ถึงวันที่ 3 28 มีนาถึงวันที่
ช่วงนี้ตะกร้อจะถี่เลยนะคะจะเยอะเลยนะคะ
3 เมษายน วัดโคกขมเมา
ถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างแอดมินจะลง
วันที่1 วันที่9
โปรแกรมให้กันนะคะ
5 ถึง 9วัดละมุดโอ้โหงานเพียบเลยผู้ชมที่ผมพูดวันนี้มีตะกร้อหมดเลยนะผมบอกเลย ที่ผมพูดมีตะกร้อหมด ไปชมกัน
ใช่มีวัดโคกขมเหมา ใช่มีนาใช่ป่ะ โคกขมเหมาอะใช่ป่ะ
โอ้ดูชุดนี้แล้วกลับบ้านหลับสบายผู้ชม เอาละเก่งเข้ารอบนะเอาทั้งหมด4คณะ ชิงวันที่19ผู้หญิงกับผู้ชายรวมกันผู้ชมจับตาดูหมายเลข4หมายเลข9ผู้ชม เอาละเต็มที่เต็มที่มีฟงมีไฟด้วยวันนี้อ่ะจับลูก คณะ3ผู้ชมคณะ4เป็นนองอะไรยน คณะ4
ท่านใดอยากจัดตะกร้อการแข่งขันตะกร้อแบบนี้หรือว่ายังไงทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ
โอ้ชุดนี้ผู้หญิงกี่คนมาเนี่ย 1 2 3 4ผู้หญิง4คนนะไอ้เบอร์3 นี่ผู้หญิงนะผู้ชมไม่ใช่ผู้ชาย
ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะมาพูดคุยกันได้นะคะ
แต่ตัดผมทรงผู้ชายแต่ว่าใจเป็นผู้หญิงหรือเปล่าไม่
วันนี้มีงานเพิ่มมาอีกนะคะแต่เดี๋ยวรอ confirm นิดนึงนะคะเดี๋ยวงานที่
พร้อม
confirm แล้วเราจะลงให้ทราบนะคะ
ปรบมือสักครั้งครับเริ่ม ทำการแข่งขัน ไฟเข้าโอ้โหเอานี้เลยนะว่าไอ้มามุดเอ็งแรงไว้เปล่าช้าไป ชุดนี้ผู้ชม
น้องดาวใช่ไหมคะขวัญใจผู้ชมนะคะ
ไม่ถึงพันเองตกรอบบอกเลยนะ
เมื่อรอบกลางวันน้องดาวไปโชว์ที่วัดคูหาสวรรค์มาหนึ่งรอบแล้วนะคะ
1,100ก็อันตราย เพราะว่ามีเทศบาลนนท์ มีสิ่งคุโอ้โหทีมใหญ่นี่ไม่ธรรมดานะ
หลังบ่วงลูกยอดลูกละ 1,200 นะคะ
ไล่กันไป15ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในนวด
เก่งค่ะเก่งมากค่ะน้องดาว
ติดวัดมะกอกหรือว่าสุวัสดิ์ก่อสร้าง โของหลัง20 10ปูแพ แล้วก็ บางแก้วมิตรบ้านใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน23 24เอาละช้าไป ไหล เยี่ยม15เลยครับเปิดฉากเลยหมายเลข4จับตาดูหมายเลข4ดีผู้ชมน่าจะเก่งที่สุดในชั่วโมงนี้ละ ไหลต่อไป15ผู้หญิงนะไหลเยี่ยม15คะแนนเอาละเว้ย สองพี่น้องเริ่มจะช่วยกันบรรเลงแล้วเอาแต้มเข้ารอบดาวชัด ไหล ชัว15แต้มเอาเว้ย
ผู้ชายทำเสื้อนี้ป่ะ
ถามจริงไอ้ผู้ชายไม่อายผู้หญิงมั้งหรอวะพวกมึงอะ
เสื้อชุดนี้สวย เหรอ
ขยับ
สีนี้สวย
ไหล ดาวไว้ เอาไว้ออสลุยเคกลับไปสิจ๊ะ ดูเบอร์9เบอร์4ผู้ชมไหล ปบมือ
ลายเต็ม
เต็มโอ้โหตีสี่ทีต้องไป3ลูกเดี๋ยวว่าแต่พวกนี้เลยกูยังไม่ไหวเลย ไฟดวง
โอ้โห
25เล่นของแรงเลยเว้ย
เอาไหมล่ะมิน
โอ้โหมาดุมาดุ
นาทีนี้เอาไหมกับน้องดาวอะ
เอาละสี่ตั้ง
ตอนนี้สู้กับน้องดาวไหมอะ
ไฟดวงมือ
วันนี้มันมีหลังบ่วงยอดลูกละ1,200 อะ
เอาเว้ย ผู้ชายเล่นได้ผู้หญิงก็เล่นได้ โอ้โหดูครับผู้ชมนวัตกรรมเทคโนโลยีผู้ชมล้ำแล้ว
โอ้โห
ดูโค้งหลังผู้ชม
น่าจะหลายกระป๋องแล้ว
นี่สั่งมาจากกรมศิลป์นครปฐมเลย พอจะโค้งจะต้องลำด้วยไหลไว้แค่ เอาละออส ศีรษะประการ ไฟเปล่าออสแอร์ ข้างบวกมือโอ้โหนี่มันจะเก่งเกินไปดูครับผู้ชม ไหลกันไปเก่งปากกันไป ได้แต้มสมชื่อสมชื่อเก่งจริงๆขยับนะดูครับดูครับดูครับไฟบวกมือ เอาละสวยไปกันไปสี่ ไหลชาไปชาไป เยี่ยม
ตอนนี้100 คะแนนแล้วนะคะ
เอาละหลังได้ครับ10 คะแนนผู้เล่นหมายเลข11กฤษณะชูชื่อออสเอาไฟบวกมือ
แตมไปซื้อของเล่น แตมไปซื้อของเล่นน่ะ
ไหล
ไม่รู้
โอ้ดูชุดนี้ผมบอกเลยนะ
ไปหาของเล่นอีกแล้ว
จะเป็นคณะแรกที่เตะหลักพันนะครับไฟเปล่า15หมายเลข11สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มินตันมากับใคร ลูกอะไร
ไฟบวกมือ ไหล เอาไว้ช้า ไปกับไปสิงห์ทอง ต้องเบอร์4ผู้ชมนี่โค้งหลังเป็นไงเป็นไงปากกลเป็นไงเจี๊ยบไปมาแต่เก่งก็อยู่
FC น้องดาวใช่ไหมคะ
ดาวจัดหน่อยไฟบวกมือเอาละล่ะ หนีไปไหน อีก25อีก25ทางบวกมือ ไหลจับเข้าไป
ไหลเต็ม
ไม่ดูเสียดาย
คะแนนตอนนี้อยู่ที่
ผมบอกเลยนะ
185 คะแนน
ไหลเต็ม โอ้โหไม่ดูชุดนี้ไม่ได้ มาแล้วตามมินตันมาแล้ว ตามมินตันเร็วเร็วเดี๋ยวเบอร์สี่เข้าวงก่อนเร็วมาอาชีพอะไรเอ้ย10คะแนนหมายเลข11ดาวไว้ดาวไว้ เอาตามมินตันให้ได้ดีตามมินตัน นี่ซ่อมนาฬิกาอยู่3,000วันนี้เอาค่าซ่อมนาฬิกามาอัดฉีดผู้หญิงนี่มาตามมาได้มา ขยับ เอ้ยไฟบวงช้าไป210ฮะ ยังเจอยังไม่รู้ อะไรก็ไป 15เอาละช้าไป
ตาสวัสดีค่ะ ตาเมื่อกี้วิ่งมาแล้ววิ่งออกไปแล้วอะค่ะ
ของหลัง 20 โอ้โหไว้มามุดไว้ เอาละของหลังนี่
แต่เขาไปซื้อของอยู่อะแล้วมินตันวิ่งมาแล้ววิ่งออกไปอะค่ะ
20 คะแนนจับตาดูชุดนี้ผู้ชม 4คณะวันที่19ไว้เก่งจะอยู่ไว้เก่งไว้
นึกว่าออกไปหาตา
โอ้ ปักเข้าไป
วิ่งออกไปทางเนี้ย
20 มาแล้วไปดีใจอยู่
เมื่อกี้ลูกอะไรมั้งคะ
250โค้งหลัง ป๋า20ไหลก็ไป15เอาแต่ช้าไปผู้หญิง4คนในชุดนี้ ผู้หญิง4คนเลยเอา ไหลก็ไป15ไฟเปล่าเรียบร้อยได้แต้ม ไปแล้วไว้ไปแล้วไว้ เบอร์11เอาแต่ช้าไป ไฟบวงดี ข้ามกลับไปนะเค ไหล ช้าช้าอย่าไปทางผู้ชายบ่อยเว้ยคนดูอยากดูผู้หญิงเอาไฟรวมอีก25ออดทำเยอะๆไว้ออดไว้เข้ารอบไปก่อนเข้ารอบไปก่อน ไฟรวม25 สอบกลับไปนะเค
คะแนนตอนนี้อยู่ที่ 290คะแนนนะคะ
เอาไว้ไฟเปล่า290สอบได้ไว้มาหมด5 นาทีเศษไหล เรียบเอาไว้ดาวจัดไฟห่วงไปเดียว โหง เอาไว้ไม่รอดไม่รอด
นึกว่าวิ่งออกไปหาตาเห็นวิ่งออกไปทางเนี้ยมากับใครอีกคนนึงอะค่ะ
ช้าไป เอาละเก่ง ข้างห่วงมือโอ้โห มาจากไหนกูเข้าหมดละกูงัดเข้าห่วงหมดละเอาดาวเบิ้ล
คะแนนตอนนี้อยู่ที่
ขวา
305คะแนนค่ะ
15แต่กับไปเก่ง ลำแล้วจ้า เอาละเว้ย10 คะแนนเบอร์9รวมเลยดาวรวม
ใครที่รอชมน้องดาวไม่ผิดหวังนะคะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สุภาพบุรุษศีลธรรม
วันนี้น้องดาวมาในเบอร์4นะคะ
เรียบร้อย
ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะน้องดาว
ข้างห่วงดาว ไฟ เปล่า โอ้โหเก่งผู้ชมนี่ดูช้า เอาละตั้งไว้315ไฟเปล่าเยี่ยม สิจ้าค่อยๆค่อยๆไฟเปล่าเรียบร้อยครับ15 คะแนน
เต็ม
6 นาทีเสร็จ อามินตันอยู่ไหนมินตันตามมาหานะเร็ว
ไฟเปล่าเต็มนะ
ช้าไว้ออสไฟเปล่าเต็มนะออสเดี๋ยวไฟบวก15 คะแนนในเคชิง19นะเคนะ18ขอเสียบ ก่อนะ จัดให้หนักเลยไว้เก่งไว้วันที่18 19 20นะเก่งเต็มสูบ ให้จับ เอาละตั้ง แปกับไป8 600เศษดีไปไว้ไปไว้ ปีนี้เอามาแข่งขันผู้ชมผู้หญิงผู้ชายรวมกัน
วิ่งไปทางนี้ค่ะ
เอาละตั้ง ไหลกันไปมาหมด สาดักหน้าเท้าไว้ โอ้
มินตันมาหาแตมอ่ะ แล้ววิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ไปหากระตาอยู่
เอาไว้ดาวไว้ ผู้ใหญ่จลัดจือวงนะเขาให้ลูกนินไตดาวหมายเลข4ลูกละ100 บาท ให้3 ลูก
แต่ไม่มีแต้ม
ปรบมือหน่อยผู้ชมแต่ไม่มีแต้มนะ ไม่มีแต้มแต่มีตังค์เอาไว้ดาวไว้ลูกละ100ผู้ใหญ่จลัดจือวงนะ
สวัสดีค่ะคุณบรรเจิด
เอาละตั้ง
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 345 คะแนนค่ะ
ขันแข่งขันวันนี้ ไม่มีแต้มนะ7 นาทีเศษเอาละตั้ง3 4 5 ไฟบวงดี ไหลกันไปนะแค่ เอาละช้าไว้ ผู้หญิงมีลูกยอดมาปะตอมีผู้หญิงมีให้ลูกยอดไหม4 คนผู้ชายไม่เกี่ยวถ้ามีบอกนะตอนนี้ให้ลิงไต่ลาวก่อนไฟบวง ไหลกลับมาผู้หญิงมีไหมให้ผู้หญิงอย่างเดียว ผู้หญิง ไหล เอาละเข้ายากผู้หญิงให้ผู้ชายอย่าไปให้ เอาละผู้หญิงอย่างเดียวนะ ท่านผู้ใหญ่จะหลัดจือวงผู้ชมให้ผู้หญิง4 คนที่ลงไปเนี่ยลูกยอดลูกอะไรก็ได้ลูกละ100 บาทตลอดรายการปรบมือหน่อย ลิงไต่ลาวเบอร์4 3 ลูกลูกละ100สำหรับผู้หญิง4 คนนะที่ลงไปไม่เกี่ยวกับผู้ชายนะลูกยอดลูกละ100 10 ลูก 1,000ลิงไต่ลาวลูกละ100 บาท เอาไว้เอาไว้ เดี๋ยวถ้าดึกดึกโอ้โหถ้าผู้ใหญ่จะหลับโอ้โหบู๊ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บรวยเลยรวยเลยล่ะ หลังบอกมือเอาละไว้30 แต้ม หลำแล้วช้า โอ้ ช้าไปช้าไว้ เร็วเร็ว9 นาทีผ่านเก่ง9แล้วไฟบวง เอาละไว้385 4 10แปรกลับไปไม่ได้จะละเอาละดาวชัด แปรเบอร์4ข้างบวงดูผู้ชมเอาไว้มามุด สี่ชัด เอาไว้มุดไว้ลุยไว้ลูกยอดลูกยอด15 แต้มไปเอาไว้มาได้จะลาฟุ่มเฟือยมาได้
ไหลใช่ป่ะ
3 ไล่แต้มลูกไหล ลอยไว้ลอยไว้มีนี้เยี่ยมโอ้โหเป็นไงเก่งจังหวะดีไล่ครั้งที่2ไอ้นี่ไงไว้
ป้า ป้า
นี่มัดไว้ มัดไว้
เจอไหมคะ
80 คะแนนน้ำเก่งหมายเลข9ได้แต้ม
ป้า ทีมสันเพชรอะเขาบอกว่าให้ดูไหลให้หน่อยให้บางตุ้มดูไหลให้หน่อย
เอาละหลังดวง
เขาโยนไว้ตรงแถวไหนอะ
เอาละช้าไว้ โอ้โหหลังดวงมือเอาเว้ยเฮ้ยเอาละดาวลุย มาแล้วมาแล้ว ข้างบนมือ15ยากกระโถยากไว้เก่งไว้ไอ้ลูกนี้ปากเซียนเลยนะเก่งนะโอ้โหลูกนี้มันไม่ได้ง่ายเว้ยมันไม่ใจง่ายเหมือนบ่วงฉันนะบอกไว้ก่อน
โก
ไหลโผล่
เขาบอกอยู่แถวคนให้คะแนนอะทีมสันเพชรอะ
เอาละ ช้าไว้ช้าไว้10 คะแนนเบอร์ 6 พี่อ้วนเห็นไหลไหมสันเพชรเขาโยนไหลไว้แต่นั้นเขาโทรมาถาม
แปลเหรอ
เห็นไหม ดู 10 คะแนน
เมื่อกี้พี่สาวอะไรวะ
เจอป่ะเจอป่ะอยู่ อยู่ เอาละโค้งหลัง
อยู่ปะ
อยู่ครับ
อยู่ค่ะอยู่
11 นาทีผ่าน อยู่พี่วันเก็บไว้ด้วยนะของสันเพชร10 คะแนนครับหัวหมายเลข 6 3 ลูกยอด 500นะเก่งนะอย่าลืมนะ
เดี๋ยวให้พี่อ้วนเก็บไว้ให้นะคะ
ผู้ใหญ่ฉลัดจือวงเราให้ไว้10 คะแนนครับได้แต้มโอ้โหผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายเว้ย
ไม่รู้ว่าลูกเดี๋ยวก่อน ลูกอะไรวะ
หัวเบอร์6มา เอาละ10แต่กันไปออสแอดไหลนะเค15 คะแนนเบอร์
ไหลเต็ม
1ไหลเต็ม470โอ้โห11 รอบครึ่ง
ผัวฉันผัวฉัน
11 รอบครึ่ง
แม่เย็นเขาบอกผัวฉันแชมป์ผัวฉันแชมป์
โอ้ ไฟบวง25มาแล้วเว้ย หัวใครเมียใครดูกันนะเว้ย หมาบวงมือ ไหล เฮ้ยยอด
วันนี้ได้แชมป์เขาบอกผัวฉันผัวฉันได้แชมป์
ผู้หญิง 4 คนนะครับผู้ใหญ่ เบอร์9เบอร์4เบอร์6เบอร์3นี่ผู้หญิง
แปรเต็ม
แต่เต็มเอาไว้อีเบอร์4ไม่เข้าเลยตั้งลูกแล้วว่าลูกยอดอะเอา หลังวงมือ30 แต้ม เอาละเว้ยสุดยอดผู้ชมใครไม่ดูถือว่า คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง หลังวงเอาไม่ดาวไว้
ฟาร์มพอเพียง
ดูเบอร์4ดูเบอร์4 ผู้ชม
ผู้หญิงลูกยอดเพิ่มทีคนละ100ใช่ไหมคะ
525ข้ามมาไปแค่10 คะแนนครับหมายเลข 1 12 นาทีผ่าน
ลิงไต่ลาวลูกละ 100 ป้า
12 รอบ
เมื่อกี้อะไร
เอาละหัวหมายเลข1มาเลยมีอัดฉีดอะไรบอกไหม โค้ง โค้งมาแล้ว
ป้า
ช้าไว้
ฟาร์มพอเพียง ลูกผู้หญิงอย่างเดียวนะลูกยอดลูกละ100ลิงไต่ลาวลูกละ100
เอาละครับ ตอนนี้จากฟาร์มพอเพียงนะเก่งนะเดี๋ยวผมรับผิดชอบอัดฉีดมาไว้หมดนะ
เดี๋ยวแอดมินถ้าเดี๋ยว
ผมจ่ายให้ก่อนเลย
มีอาชีพเดี๋ยวแอดมินรับผิดชอบให้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อย
ลูกลิงใจลาวท่านผู้ใหญ่กระดับชื่อวงนะ
โอนมาให้นะคะ
ให้มา
เดี๋ยวมาทักมาทางแชท
100 ฟาร์มพอเพียงเพิ่มไปอีก
ทักมาในแชทได้นะคะ
100 ไปลูกละ
ทำอะไรกันลูก
200ลูกยอดท่านผู้ใหญ่ฉลัดให้100 แล้วก็ฟาร์มพอเพียงเพิ่มไป100ผู้หญิงนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หัวเต็มหัวเต็ม
ไปลูกละ200 บาทป๊อกมือหน่อย เอาละครับลูกยอด200ผู้หญิง
บัดดี้บัดดี้
ลิงตายลาวเบอร์4 ลูกละ
ห้องเดียวกันตีกัน
200เอาไว้เก่งไว้มีตังค์แล้วก็มีแต้มด้วย หลังหัวมือเอาไว้เก่งไว้ข้างหัว15 13 นาทีเศษ หมาบวงมืออ่อนไว้ผู้ชายเตะเอาแต้มผู้หญิงเตะเอาตังค์
มินตันไปอยู่ไหนมาลูกไปอยู่ไหนมาไปไหนมา
ออด ลุย ลูกยอดเข้ายากครับท่านผู้ใหญ่
ได้แต่ต้องเล่นข้างหลังนะ
มันเป็นบ่วงปราบเซียนที่สบต.ณรงค์บุญของเขาลงกระถาไว้ไหล15ช่วยปัดช่วยเป่าเข้าสัก10
ข้างหลังนะ
ลูกนะครับลูกละ200เก่งลูกละ200นะเก่ง เอาแต่เช้าหมาบวงมือ เอยายุทธ แต่ตั้ง เอาละหกดักมา ไล่15เก่ง5ลูกก็พันแล้วเก่ง
ฟาร์มพอเพียง
ช้าไป
จากที่ไหนคะเดี๋ยวแอดมินขอถามไว้นิดนึง
แต่กลับไป 3หลังบวง30โอ้โหมีโอกาสด้วย
ผู้หญิงนี่คือให้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ
หลังบวง เฮ้ย ไหล ช้าไป ไหลกลับมา ถ้าแบบนี้นะผู้หญิงได้ตังค์ถ้าผู้ชายหือหาจะโดนตีนนะ บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน ไหล15 14รอบครึ่ง605เอาละไว้มาแล้วครับมาแล้ว อย่าหนีไปไหน ข้ามกันไปเค มาบวง15เอาละช้าไว้ ออดไหลค่อยๆค่อยๆลุยอีเบอร์3นี่เข้าได้ตังค์ด้วย เคดักหน้าเท้า มาบวกมือ15หมายเลข11 15นาทีผ่าน620หมาบวก15คะแนนเบอร์11 โอ้โหดูผู้ชมแต่ละคนเต็มทางสุดท้ายมาแล้วมานาทัดเอาแล้ววะ
เต็ม เต็ม คะแนนตอนนี้อยู่ที่
มาแล้วมีเหมือนกันผู้ชมเก่งผู้หญิงลูกยอด
635 คะแนนนะคะ
ไหลสนั่น ไหลกับไปจ๋าโอ้ลูกยอดผู้หญิงจะทำได้ไหมวะ แปรกับไปเก่ง หลังบวง15รอบผ่าน15รอบ ศีรษะนะเค แปรข้างเปล่า หลังบวงมือ เก่งข้างบวง15คะแนนเบอร์9สี่รัตชูชื่น มาแล้วปรมาจารย์ตะกร้อ ดาวชัก หลังบวงมือ โหมเอา ฟ้าโอ้โหตีได้ผู้ชมเอาละดาวดาวดาวเฮ้ยโอ้โหเกินไปแล้วเกินไปแล้วดาว ไหลกันไปมามุด650ถามไว้โอ้ยสารระวังว่าจะเด้งเข้านะ ค่อยๆไหล แหวก ลอยไว้ลอยไว้ ไหล ลอยไว้ ใครจะเอาใครจะทำลูกยอดเข้าลูกเดียวแต่เป็นของผู้ชายนะ
วิ่งไปหยิบวิ่งไปหยิบ
สอง
แต้ม
16นาทีผ่าน16รอบดาว หลังดวงเฮ้ย